งัวประกันท้องท้องกับเจ้าตะวันแดงครับพี่น้องได้4 เดือนเต็มๆเลยตัวนี้นะครับอ้ายเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
63ครับ
ท้องกับเจ้า VL Rojo นะครับพี่น้อง20 พฤษภาได้3 เดือน
3 เดือนครับ
นะครับอ้วนตับพี่น้องหนังหนาแห้งเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
65ครับ
65,000 ครับพี่น้องเอา สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ สายๆนี่ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับมาเปิดราคางวดทองนะครับให้พี่หลาดนะครับเนาะไอหลาดนะครับ
ครับ
อยู่บ้านหินเกิ้งตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นคลิปที่2ครับพี่น้องที่มาเปิดราคางวดให้อ้ายเพิ่นครับพี่น้องนะครับ รอบก่อนกะประมาณ3 มื้อก่อนเนาะมาเปิด
ครับผม
เป็นครั้งที่2ครับพี่น้องนะครับมีงัวทองมาฝากพี่น้องนะครับประกันทอง2โตครับมือนี้พี่น้องนะครับบรรยากาศล่มเหมือนฝนจะตกแล้ว <laughs> แดดออกนิดนึงได้เนาะ
ครับ
มาเช้าได้ขึ้นมา
ครึ้มครับเช้า
นึกมาสิมาอะไรเด้ <laughs> เอานะครับอยู่บ้านหินเกิ้งครับพี่น้องสนใจง่วงก็โทรหาอ้ายไปเลยอ้ายเป็นใจดี ดีแห้งพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ่งง่วตัวแรกครับพี่น้อง ตัวนี้เม็ดสีงามงามพี่น้องเอ๋ยเนาะสีดำแดงแดงเข้มๆเลยพี่น้องง่วตัวนี้นะครับง่วประกันทองทองกับเจ้าตะวันแดงครับพี่น้องได้4 เดือนเต็มๆเลยตัวนี้นะครับอ้ายเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
63ครับ
63,000 ครับพี่น้องงัวตัวแรกครับ 63,000 ต่อรองได้ครับท้ายสูงเลยครับตัวนี้
143ครับ
143 บวกลบครับเคยเป็นลูกจักโตแล้วครับ
ตัวที่2ในท้องครับ
ลูกที่2ในท้องพี่น้องนะครับได้สดแห้งตัวนี้นะครับ ตัวแรก 63,000 นะครับต่อรองได้ ตอนนี้เพิ่นท้องกับเจ้านะครับตะวันแดงนะครับพี่น้องนี่ปอพันหนีเด้อ นี่ครับมีใบมีหลอดครับหลอดอยู่ด้านขวา วันที่ผสมครับ24 เมษายน 65กำหนดคลอด31 มกราคม 66ครับ ได้4 เดือนเต็มๆเลยเมื่อวานนี้เนาะครบ4 เดือน
ครับผมแม่นครับ
ไอลาดตัวทองเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ประกันทองนะครับเนาะ
ครับผมประกันท้องครับ
นี่แค่น้องประกันตำนี้ค้าทกค้าถอนนะครับเนาะ
ครับผม
จักมือครับอ้ายประกัน
15 มื้อครับ
15 วันครับพี่น้องว่าตัวแหลก สีงามพี่น้องได้สดครับพี่น้อง สีแดงเข้มๆนะครับ จมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหว่งครับพี่น้องหน้าขาทั้งสีนะครับติดโบสเลย นะครับหนังหนาทอง4 เดือน ถ่ายสูง143บ่ครับ
ครับผม
เอาพี่น้องเครื่องดำครับพี่น้องดำสนิทเลยได้บดนะครับตัวนี้ 63,000 ต่อรองได้ นะครับ เป็นครั้งที่2นะครับพี่จ่ามาเปิดราคางัวให้อ้ายเพิ่นนมจักเต่าครับอ้าย
สีเต้าครับ
นม4 เต่าครับพี่น้องน้ำลางเพิ่น นะครับกีบเล็บขอเท่านะครับงามพี่น้องปกติ พ่วงหางดกสีดำนะครับ แดดบ่มีบ่เป็นหยัง
<laughs> บ่มีก็งามคือเก่าครับครับผม
งามคือเก่างามเนาะได้สดนะครับงัวตัวนี้
ครับผมได้สดครับ
สดแห้งนะครับลูกสองในท้อง เพิ่นได้สีนะครับพี่น้องสีงามงาม นี่ครับเบิ่งฝั่งขวาเพิ่น 63,000ราคาห้องครับสนใจโทรมาต่อรองราคาได้กับไอ้หลาน เพิ่นใจดีนะครับ เบิ่งส่วนถ่ายนะครับพวงหางสีดำเพศสีดำครับ เป็นตัวแรกนะครับถ่ายสูง143บวกลบ นะครับลูกที่2ในท้องประกันท้องนะครับ ท้องกับเจ้าตะวันแดงนะครับพี่น้อง ท้องกับเจ้าตะวันแดงนะครับ ทางหลังพุ่นกับท้อง3 เดือนมาครับตัวนั้น
ครับผม
อาจจะเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับ ตัวแรกโอ้เม็ดสีครับพี่น้องสีแดงดำสีแดงเข้ม นะครับหนังหนาหัวตัวนี้ กีบเล็บงามทั้งสีด้าพี่น้องพี่จ่าเบิ่งให้แล้วนะครับ บางที่พี่น้องบ่เห็นกะพี่จ่าที่เบิ่งให้ พวงหางดกนะครับสีดำเลยเครื่องดำนะครับ มี3ตัวครับเบิ่งทั้งกันได้หลายพี่น้อง เงาหางปีนะครับ แดดกำลังออกไอ้ <laughs> มาเศร้านี่ครึ้มมากฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย พายุเข้าอีกหลายก่อน นะครับ อ่ะทอง4 เดือนประกันทอง 63,000น้อยเนาะ
ครับผม
ต่อไปครับไปเบิ้งน้องหมูตอน
ครับผม
ปะ โอ้ยตันจูรูตัวนี้ ทองครับตัวไหนครับตัวนี้
โจโลจูครับ
BL Lojo อ่ะ พี่น้องน้องหมูตอน ทางใดบ่หย่อนแสงนะผมยากนักพี่ เบิ้งหางก่อน หมูตอนครับพี่น้อง <laughs> ถ่ายสูงเลยครับอ้ายตัวนี้
143ครับ
143ซ้ำกันนะครับ
ครับผม
ท้องกับเจ้า VL Lojo นะครับพี่น้อง20 พฤษภาได้3 เดือน
3 เดือนครับ
นะครับอ้วนตับพี่น้องหนังหนาแห้งเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
65ครับ
65,000 ครับพี่น้องเอาราคานี่ครับตันจูรู นะครับ 65,000 ต่อรองได้ถ่ายสูง143บวกลบครับเคยไปลูกจักโตแล้วครับอ้าย
ตัวที่2ในท้องครับ
ลูกที่2ในท้องคือกันเด้อพี่น้อง หนังหนาแห้ง นี่พี่น้องหนังหนาอ่างลึกงัวตัวนี้นะครับ ท้องกับ VL Lojo ครับพี่น้อง ท้องก็เจ้า VL Lojo ครับ วันที่ผสม20 พฤษภาคม65กำหนดคลอด3ไอหามีหน้า66ครับมีใบมีหลอดนะครับ ได้3 เดือน กับอีก4 มื้อนะครับ3 เดือนอีก4 มื้อตรวจท้องเรียบร้อยอ่ะเนาะ
ครับผมจดท้องเรียบร้อยครับ
ประกันท้องนะครับเนาะ
ครับผมประกันท้องครับ
นี่ครับขวัญจับอยู่หมองนางทับพี่น้อง อ้วนนะพี่น้องว่าตัวนี้ เนื้อหนังดีแห้ง <laughs> อ่ะน้ำลางครับนมสีเต่าเท่าไหร่เนาะ
ครับนุ่มสีเต่าครับ
อ่ะกีบเล็บคอเท่าครับพี่น้องเบิ้งน้ำกัน ปกติดีอ้วนนะพี่น้องตัวนี้65ครับ เบิ้งส่วนท้ายอีกรอบ ไปแบบซาๆเฮามือนี้ <laughs> มีหลายตัว เพศสีดำพี่น้องเนื้อหนังพี่จ้าว่าอ้วนตับเลยแหละ นะครับ พวงหางสีดำนมงามครับนมหัวลูกแรกนะครับลูกที่สองในท้อง งัวลักษณะแบบนี้ออกลูกมาบ่จอยหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นน้ำนมเพิ่นดีนำนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่อ้วนๆนั่นสิ ลูกออกมากับมกกับอ้วนครับมันหมูตอนนะพี่น้องนะครับ เอาไปเพี้ยนจังหน่อยท้อง 7-8 เดือนวันโอ่งมังกรพี่น้อง <laughs> ปากใหญ่ๆกินเก่งมาพี่
กินเก่งครับเพิ่นนี่กินเก่งแห้ง
ปลายเขาแต่งให้น้อยนึงครับตรงปลายนึงนะครับ คลิปหูดำนะจมูกสีดำครับพี่น้องเชือกกระเขาน้อยนึง ตามภาพนะครับ ปากใหญ่กินไปแต่กินเก่งอยู่กีบเล็บครับพี่น้อง นมสีเต่าหน้าหนาครับหนังหนาเด้องัวตัวพี่น้อง ตัวที่สองนะครับ ไอหลาดเพิ่นเปิดราคาอยู่ที่ 65,000 งัวประกันทองครับพี่น้องงัวประกันทอง ตรวจทองเรียบร้อยได้เนาะ
ครับผมตัวทองเรียบร้อยครับ
อากาศดีมื้อนี้ <laughs> อากาศดีพี่น้องนะครับแดดบ่ออก
<laughs> ดีครับวันนี้อากาศดี
พายุเขาลมเย็นวิๆอยู่ทาง สวนยางเพิ่น เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวที่สองครับพี่น้อง 65,000เด้อพี่น้องเด้อประกันทอง พี่จามักครับงัวลักษณะแบบนี้พี่น้อง หนาดีนะครับหนังหนาอ่างลึกดี เพราะว่าออกลูกมาเพิ่นบ่จอยครับพี่น้องเลี้ยงง่ายเนาะไอ้เนาะ
ง่ายครับ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับ
คันงัวจอยก็จะขุนขึ้นออกลูกมาจะจ้อยน้ำนมลูกบ่ให้ <laughs> ลูกก็จอยไปนำเลยได้
ครับแม่นครับ
อันนี้เนื้อหนังเพิ่นเต็มนะครับมาเลยพี่น้องเอ้ยเอา 65,000 โตที่สองพี่น้องขวัญจับอยู่หมองนั่งทับนะครับ หนังหนาอ่างลึกงัวตัวนี้ ประกันทอง3 เดือนกว่าๆกับ BL Lojo ครับพี่น้อง ลูกที่สองในท้องได้เนาะ
ครับผม
เอา เครื่องดำครับ เบิ่งในลายครับพี่น้องง่วงบ่หลายโตมือนี้ ต่อไปครับเบิ่งโตที่สามครับอ้ายปะยางเหมือนกันเลยอ่ะใบตัวนี้ ต่อไปครับเบิ่งซ้ายลูกกระทบครับพี่น้องโตใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับโอ้ลำตัวยาวแฮง มาใบสมให้ผม นะครับ สมเจ้าสติงเล่ไว้ ได้จักมือละอ้ายนี่1 สิงหา
20
ได้22 13 มื้อนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ท้ายสูงได้ใบ
150ครับ
150ครับพี่น้อง นะครับเปิดราคาตัวใดครับ
105 65ครับ
65,000 ครับพี่น้อง 65,000 นะครับต่อรองได้ครับเป็นสายลูกกระทบตัวใหญ่พี่น้อง150บวกลบนะครับ อ้ายหลาดเพิ่นเปิดราคาอยู่ที่ 65,000 นะครับเคยมีลูกจักโตแล้วครับอ้าย
ตัวที่2ในท้องแล้วครับถ้าติด
อ๋อเคยมีลูกแล้ว1โตพี่น้องงวดตัวนี้ ผ่านการมีลูกแล้ว1โตครับ เป็นสายลูกกระทบครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นผสมนะครับผสม เจ้าสติงเล่ไปครับ สติงเล่ SS 201ครับพี่น้อง วันที่ผสมครับ นี่ครับพี่น้อง1 สิงหา 65ครับ กำหนดคลอด15 พฤษภา 66ครับมีใบมีหลอดพี่น้อง ได้20 23 24หมื่นแล้วไอ้เนาะ
แม่นครับ
23 24หมื่นครับพี่น้อง นี่ครับใบหลอดครบ
20 กว่ามื้อครับ
ผ่านรอบเรียบร้อย
ครับผม
เอานะครับ65เครื่องดำอ่านก้นมาพอดีอ่ะเบิ่งส่วนท้ายก่อน ตาดหลังสุดยอดพี่น้องตาดหลังกว้างนะครับเพศดำ โค่นหางกลมนะครับพ่วงหางสีดำ ครับเบิ่งกันสาแล้วพี่ใหญ่ได้อพี่น้องงัวตัวนี้ คนกับงัว65ครับพี่น้องต่อรองได้เอาโทรมาต่อเอาพี่น้องเอ้ย
ครับผม
ตัวที่3ได้เนาะ
ครับผม
ผสมผ่านรอบครับได้23 24หมื่นครับพี่น้อง นะครับไม่มีตำหนิอะไรประกันค่าทุกค่าถอนเนาะ
ประกันครับ
ส่วงสุดส่วงจมนะครับประกัน
ครับ
ท้ายสูง150นะครับหนังหนาครับลำโตยาวครับงัวตัวนี้ คลิปหูหลังหูดำนะครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้อง เบิ่งทายยางพี่จ้าให้เบิ่งนะครับงัวใหญ่ งัวเครื่องดำครับลูกถ้าติดกับลูกสองในท้อง
อยู่ดีลูกอยู่ดี
<laughs> เป็นหยาดบ่เป็นยังครับให้เพิ่นยางเลยให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้องใหญ่นะครับ150บวกลบ ถ้าติดกับลูกที่สองในท้องครับต่างข้อย่นๆพี่น้อง ขอบหูดำหลังหูดำครับเบ้าตากระดำเลยพี่น้อง เอากีบเล็บนะครับปกติ งัวเฟรมใหญ่ครับพี่น้องอ้ายหลาดมีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ห้องไว้65,000ครับต่อรองได้ ลำโตยาวอันหลัดนะครับเอาเบิ่งน้ำลางเพื่อนพี่น้อง น้ำลางล่ามไปหอดนมสีเต่ามีติงไว้บ่มีเนาะ
บ่มีครับ
นมสีเต่าบ่มีติงครับ
เพิ่นอยากหยอกครับ <laughs>
นี่ครับพี่น้อง65,000นะครับ ต่อรองได้หน่อยเนาะแต่ละตัวนี่มีส่งฟรีบ่จักกิโลได้บ่
ครับผมต่อรองได้ครับ ส่งฟรี100 โลคือเก่าล่ะครับ
ส่งฟรี100 โลพี่น้องเอา นะครับระยะทาง100 โลนะครับบ่ต้องเสียค่ารถเพิ่มครับพี่น้อง สมมุติค่าส่งกะโลละ17 บาทครับพี่น้องก็ 1,700 นะครับซ้ำว่าอ้ายเพิ่นลดให้ 1,700 ละ นะครับท่านใดอยากซื้องอถือๆกะมาเบิ่งหน้าคอกเนาะมาแก้วเลยอ้ายเนาะ
แม่นครับมาแก้วเลยครับ
มาต่อเอาอยู่หน้าคอกเลยพี่น้องนะครับบ่ต้องเสียค่ารถอาจสิลดได้หลายอีก
ครับผม
<laughs> เอา
แม่นครับแม่น
ไอ้หลายเพิ่นใจดีพี่น้องนะครับโทรมาหาอ้ายเพิ่นเลยนะครับ
ครับ ครับผม
นี่ครับน้ำลางนมสีเต่ากีบเล็บนะครับพี่น้อง นะครับเล็บกะ นี่พี่น้องตามภาพนะครับ ปกติดี มีมาฝากพี่น้อง3โตครับมือนี้ นะครับ โตงามๆประกันทอง2นะครับ งัวใหญ่ตัวหนึ่งครับโตสุดท้าย 65,000หน่อยเนาะ
ครับผม
นะครับสนใจตัวใดครับก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมหน่อยครับอ้ายหลาดครับอยู่บ้านหินเกิ้งครับตำบลคำโพนอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ้านไอ้หลาดก็อยู่หลังวัดหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ขี่รถเข้ามาหลังวัดบ้านหินเกิ้งครับพี่น้อง ขี่เข้าไปเลยนะครับโทรเข้ามาบ่ฮอดก็โทรหาอ้ายเพิ่นครับ ครับต่างประเทศอยากซื้องัวก็ add ไลน์เนาะอ้ายเนาะเบอร์เนาะ
เบอร์นั่นแหละครับ
เบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อไลน์เบอร์ไลน์หลาดนะครับ มีมาฝากพี่น้อง3โตครับปากกันทอง2นะครับงัวใหญ่หนึ่งนะครับบรรยากาศครึมๆครับพี่น้องบ่มีแดดดอกพายุเข้าหน่อย
ครับ
<laughs> ยางนี่ผู้ได้กรีดให้ครับอ้ายนี่
อันนี้พ่อเพิ่นกรีดครับสวนเนี่ย
อ๋อโอ้เพิ่นยางเพิ่นย่องนี่ครับปลายางอ้ายเพิ่นนะครับสำหรับคลิปนี้หน่อยเนาะ
ครับ
สนใจตัวใดก็โทรหาอ้ายหลาดครับสำหรับคลิปนี้พี่จ่าปทุมราชครับอ้ายหลาดขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ